ที่ติดเดอะสตาร์แล้วเพราะว่าเราจะเห็นจากตั้งแต่ปีสามก็จะมีเซนเดอะสตาร์มาแล้วก็ปีที่แล้วก็จะมีพี่ดิวมาก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดติดเนี่ยเราจะได้มาหรือเปล่าอ่าตอนนั้นคิดอย่างนี้แล้วก็อยากมามากๆครับดีใจมากๆวันนี้ตื่นเต้นมากได้มาบรรยากาศเก่าๆอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ ค่ะ ใช่มีการเตรียมพี่วันพี่วันพี่วันถ้าแคนติดเดอะสตาร์พี่วันให้แคนมาร้องเพลงนะ
ใช่ใช่ใช่เคยบอกอยู่ตอนนั้นครับ
อะไรอย่างนี้ นะแล้วก็ได้มาจริงๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้แคนมีแคนได้นำประสบการณ์อะไรไปใช้ในการเข้าไปประกวดในเวทีระดับประเทศบ้าง
ประสบการณ์ที่จริงตั้งแต่ปีสามปีสี่เลยครับก็ได้ฝึกต่างๆไม่ว่าจะฝึกกับคุณครูนะครับผมจำได้ก็คุณครูเคยบอกผมว่าจำได้ตอนนั้นเนี่ยคุณครูจะให้ผมร้องเพลงแล้วครูก็จะยืนจ้องหน้าผมแล้วก็บอกแคนมันไม่ใช่มันต้องอย่างนี้มันต้องแบบว่าดวงตาดวงตาอย่างนี้ซึ่งต่างๆเนี่ยผมก็ตอนอยู่ในบ้านมันได้ใช้จริงๆครับทุกอย่างที่เราเคยเรียนเคยเพราะว่าน้องๆจะได้มีเวิร์กช็อปใช่ไหมล่ะครับก็ทุกอย่างช่วยได้หมดครับเป็นประสบการณ์เก็บเกี่ยวไปให้เยอะๆเพราะว่าเวลาเราอยู่ตรงนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าเราได้เอามาใช้จริงๆครับ
ครับ อ่ะ ใช่ อ่า นะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ ติดตามผลงานของน้องแคนได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ตอนนี้นะฮะที่จริงก็ดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เมมเบอร์ ดอท คอม นะครับในนั้นก็จะมีอ่ามีข้อมูลต่างๆมากมายแล้วก็ตอนนี้ก็ดูอย่างของแคนจะมีเพลงเหตุผลหรือข้ออ้างนะครับก็ดาวน์โหลดกันได้แล้วก็ดูมิวสิกวิดีโอกันได้ด้วยฮะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมีทางช่อง Act Channel ครับผมเมื่อกี้พี่วันได้พูดไปใช่ไหมฮะมีรายการตามติดชีวิตดาวนะครับเป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปตามติดคนในวงการบันเทิงมาฝากกันก็ดูกันได้ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงตรงครับ
ใช่แล้ว
เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงตรงนะคะมีใครมีใครติดตามดูบ้างคะดูเปล่า
ผม ใช่ครับทางช่อง Act Channel
โอ้ไม่ดูได้ยังไง
ดู อ่าใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับกลับไปดูได้ครับ วี ที วี ก็มีครับผมมี
เนี่ย
อ่า
สุดยอดมากนะ
ดูได้ตามติดชีวิตดาว
ใช่
ขายของให้เราด้วย
นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะดาวน์โหลดเพลงของแคนเลยคะ
ดาวน์โหลดเพลงแคนครับกดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าครับผมพูดทุกเวทีครับ
จริงว่านึกว่าตกแน่หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกไม่มีหรอ
สามห้าศูนย์ ไม่ใช่
เออนะอันนั้นเก่าไปแล้วนะ
ค่ะ อ่าใช่เอาล่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้พูดคุยกันแล้วนี่แคนมีของรางวัลมาแจกด้วยใช่ไหมคะ
เอ๊ะวันนี้มีของมาฝากเราต้องขอ
นี่ เรามาเล่นเกมกันหน่อยดีกว่า
ได้ครับ
ขอผู้โชคดีใครอยากจะมาขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะอะไรอย่างงี้บนเวทีอ่ะ
เอ้ ย มาเล่นเกมกันขอ
สามคน
สามคน
ก็ละกันสามท่าน
สามคน
สามคน
ค่ะตอนนี้มาเล่นเกมบนเวทีกับแคนนะคะ
ขอบอกว่ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยสุดยอดมากขึ้นมาเลยค่ะ
นะคะขอ
เกมไม่ยากอ่ะมาเลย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 
นี่
โอ้โห